นี่คือหนึ่งในไม้ที่คุณจะต้องได้ลองสักครั้งในชีวิตครับ กับเจ้า Yonex Astrox 77 pro ก็สวัสดีครับ อยู่กับช่องต้นต้นแบดเป็นไรกันอีกเช่นเคย และวันนี้ผมกลับมากับเจ้า Yonex Astrox 77 pro นะฮะบอกเลยว่าไม้นี้มันออกมานานมากแล้วนะครับ แต่ผมก็เพิ่งจะได้ลองมาตีจริงๆจังๆกับเจ้า Yonex Astrox 77 pro ก็เลยรู้สึกว่า มันตีมันก็เลยไม่ได้รีวิวไม้ไหนอีกเลยเนาะก็เลยตั้งใจจะมารีวิวไม้นี้เลยนะครับต้องบอกเลยว่าแรกๆที่มันออกมานะผมไม่ชอบมันอย่างหนึ่งอย่างเดียวเลยคือ สี ผมไม่ชอบสีมันเลยนะ แต่พอมาได้เป็นเจ้าของแล้วลองมาเพ่งลองมาเจียระไนมันเนี่ย มันก็สวยว่ะ เวลา มันจะมีความแบบเป็นกาแล็กซี่เล็กๆเนาะพอมันแบบโดนแสงนะรู้สึกว่าพอโดนแสงแล้วมันแบบมันสวยดี ก็โอเคอ่ะรับได้ละในจุดนี้ก็ลองตีเอ้าชอบเฉย ลุยสิครับรออะไรไปฟังรีวิวกันเลยอันนี้ในส่วนของสเปคไม้กันก่อนนะครับสเปคไม้ตัวนี้จะเป็นน้ำหนัก CU Grip G5 นะครับขึ้น N ได้28 ปอนด์ ตามสเปคของเขาอ่ะจะเป็นก้านกลางนะครับหัวจะมีน้ำหนักแต่ไม่ได้หนักมากนะครับซึ่งพอมาได้ลองน็อกจริงๆอ่ะ ก้านกลางจริงปะเนี่ย คือมันไม่ได้กลางขนาดนั้นเนาะอย่างที่เรารู้กันคือก้านกลางของ Yonex มันคือก้านกลางค่อนแข็งของแบรนด์อื่นอ่ะ คือถ้าเทียบกันในท้องตลาดต้องบอกเลยว่า Yonex อ่ะทำก้านกลางออกมาได้แข็งกว่าแบรนด์อื่นอยู่แล้วนะครับผม feeling ไม้นะครับผมบอกเลยว่ามันจะมีความกระด้างนิดๆนะอย่างเช่นแบบคุณตี Li-Ning ไม้แล้วคุณมา77 Pro อ่ะมันจะมีความนุ่มอยู่แต่คุณจะรู้สึกถึงว่ามันรู้สึกถึง feel ลูกได้มากขึ้นนะครับมันจะมีความกระด้างอยู่แต่มันกระด้างนะแต่มันรู้สึกว่าตีสบายนะครับไม่ได้รู้สึกว่าเป็นภาระแขนมากมายขนาดนั้นนะครับผมตอนที่ผมลงไปน็อกเนี่ย ผมจะน็อกด้วยลูกดาดก่อนซึ่งลูกดาดอ่ะผมรู้สึกว่ามันทำ speed ลูกออกมาได้มันทำได้ง่ายมันพุ่งดีนะครับผมด้วยความที่ก้านกลางนะครับมันกลางที่มีความแข็งมันเลยทำให้รู้สึกตามมือได้แล้วก็แรงส่งดีนะครับด้วยความที่หัวไม้มีน้ำหนักด้วยก็เลยช่วยส่งแล้วก็หน้าไม้เนี่ยไม่ช้านะฮะ เป็นไม้บุกที่หน้าไม้ค่อนข้างไวนะครับผม เวลาเราดาดสวนในเกมในการตีเกมจริงนะฮะก็รู้สึกว่าไม้มันไวมันคืนตัวไวตีช็อตไวๆต่อเนื่องมันก็ทำได้นะครับผมแต่มันรู้สึกว่าเป็นภาระแขนมากมาย ตรงนี้ ทำลูกดาดออกมาได้ดีนะสำหรับผม ต่อมาครับลูก save ลูก save น่ะคุณจะ love เลยคือมัน save ง่าย save สบายนะเอาจริงออกแรงนิดเดียวเนี่ยมันไปแล้วนะฮะถึงหลังได้ง่ายนะไม่รู้สึกว่าเปลืองแรงมากนั่นเอง เวลาเราโดน save กระชากมาหงายหลังอุ้ยชิบหายแล้วกระตุกข้อมือปึ้ง ไปแล้วถึงหลังนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากเนาะลูกเซฟตัวนี้ทำได้ดีนะครับผม ต่อมาลูกการ control นะครับ ผมบอกเลยว่า มันเป็นไม้ก้านกลางแต่ไม่ได้ย้วยนะครับผมตามที่ผมบอกคือมันมีความค่อนแข็ง ทำให้ลูกการ control ทำได้ง่ายนะ แต่อาจจะเป็นเพราะว่าผมไม่ได้เป็นสายวางอยู่แล้วก็เลยรู้สึกว่า มันไม่ได้ว้าวนะฮะก็โอเคไม่ได้แย่นะครับสำหรับลูกการ control ต่อมาครับในส่วนของเกมรับ ก็ทำได้ง่ายนะครับ ถ้าเราจะงัดลงโด่งงัดไปถึงหลังตัวนี้ทำได้ง่าย ไม่ได้รู้สึกว่าเปลืองแรงมากเหมือนเจ้า Astrox 88D Pro กับ 100ZZ นะครับ ตัวนี้ทำได้ง่ายกว่าเยอะเลย ส่วนเกมการรับสวนรับวางเนี่ยก็ ความไวอย่างที่ผมบอกมันไม่น่าเกลียดเลย เป็นไม้บุกที่ค่อนข้างจะมีความไวอยู่พอสมควรนะครับ และไม้มันไม่ได้หนักมากนะครับ และต่อมาในส่วนของเกมการบุกของ Astrox 77 Pro เนี่ยต้องบอกเลยว่า มันทำได้ดีในทุกการเอาลูกลงเลยนะ เด่นมากนะสำหรับการเอาลูกลงของเจ้า 77 Pro คุมน้ำหนักง่าย ไม่เปลืองแรงมาก การเราจะเค้นตบหนักได้ ตัวนี้ทำได้ การจะเราจะเคาะไปอันนี้ก็ทำได้ ตบนำทางตัวนี้ทำได้หมด และ ประสิทธิภาพลูกเนี่ยมันทำออกมาได้ดีนะครับผม ไม่รู้สึกเปลืองแรงเท่า 88D Pro เท่า 100ZZ ไม่เท่านะครับ ตัวนี้ตีสบายกว่ามากเนาะสำหรับเกมการบุก คือจะหาว่าอวยก็ได้ แต่คือมันดีจริงๆนะสำหรับเจ้า 77 Pro เนี่ยมัน ตีง่ายนะครับ สรุปเลยแล้วกันคือมันเป็นไม้ที่ user friendly นะครับ ตีง่าย ตีสนุก ตีมันทำได้หมดตัวนี้ ครบจบในไม้เดียว ความไวก็ไม่น่าเกลียด แต่ถ้าเทียบกับไม้ speed ก็คุณเทียบไม่ได้อยู่แล้ว คือมันคือไม้บุกจะให้ไวเท่าไม้ speed ก็เป็นไปไม่ได้นะครับ ต่อมาเทียบกับ 88D Pro และ 100ZZ เนาะในแต่ละลูก 88D Pro อ่ะเอาง่ายๆคือมัน up scale จาก 77 Pro อ่ะไปอีกระดับหนึ่ง นะฮะ มีความหัวหนักกว่าก้านแข็งกว่า แต่ก็กินแรงมากกว่าเช่นกัน ก็คือ up ทุกสเกลไปเลย ยกเว้นความตีง่ายอ่ะมันจะ drop ลงนะครับสำหรับเจ้าตัว 88D Pro เนี่ย ส่วนตัว 100ZZ นะฮะ ได้เทียบเนี่ยทั้ง 3 ตัวเนี้ยความเป็นแท่งอ่ะ 100ZZ ยืนหนึ่งเลย แต่ก็กระด้างที่สุดเช่นกันนะสำหรับผมคือมันเป็นไม้ที่รู้สึกมีความกระด้างมากที่สุดแล้วสำหรับผม ถ้าเทียบกับ 3 ตัวนี้นะครับ ผมมองว่า 100ZZ อ่ะมันจะเหมาะกับเกมการ control นะครับ แล้วก็การบุกที่ เน้นไว นิดๆนะครับ แต่ถ้าเทียบกันอ่ะทั้ง 3 ตัวนะ ผมก็ยังเชียร์ถ้าคุณมีแรงมากๆนะแรงเหลือๆคุณตีแบบ โอ้เป็นนักกีฬาอะไรเงี้ยร่างกายคุณแข็งแรงผมก็ยังแนะนำเจ้าตัว 88D Pro กับ 100ZZ มากกว่านะครับ คุณถึงจะรีดประสิทธิภาพออกมาได้ดีนะครับ แต่ถ้าคุณเป็นมือกวนทั่วไปอยากหาไม้ตีสบายหรือว่าไม่ซีเรียสว่าเราจะต้อง เค้นประสิทธิภาพไม้ออกมามากขนาดนั้นนะก็ 77 Pro ก็เป็นอีกคำตอบหนึ่งนะครับ ถ้าถามว่าเหมาะกับใครเนาะเอาจริงผมเห็นเด็กฝึกอะตี 77 Pro กันเยอะมากเลย เหมาะสำหรับเด็ก ไปจนถึงแบบนักกีฬาเลย เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยนะครับ เป็นไม้พิมพ์นิยมนะครับก้านกลางหัวหนัก แต่ไม่ได้กลางขนาดนั้นนอกก้านมันก็มีความแข็งอยู่ อยากให้ไปหาลองกันจริงๆเนาะสำหรับเจ้า 77 Pro